ส่วนของเทคนิคนะคะเราก็มองว่านะคะการที่ดัชนีเนี่ยทดสอบแนวต้านสำคัญทั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุดในเวลาเพียง สอง วันเนี่ยนะคะทำให้เครื่องมืออย่างเช่น Modified Stochastic เนี่ยเข้ามาแตะเขต Overbought อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เริ่มชะลอตัวนะคะก็คงต้องให้โอกาสของการปรับฐานบ้างเพราะถือว่าขึ้นมาอย่างรวดเร็วเกินไปนะคะซึ่งก็ยังคงมุมมองของการปรับฐานย่อยนะคะเพราะว่าเป็นแค่การชะลอตัวในกราฟรายวันแล้วก็มีสัญญาณขายตามกราฟ หกสิบ นาทีนะคะส่วนลักษณะของอื่นๆเนี่ยก็คือยังมุมยังมีมุมมองของการฟื้นตัวอยู่นะคะแนวรับก็เลยไม่น่าจะลึกมากนักนะคะก็น่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ นะคะหรือว่าถ้าเต็มที่เนี่ยไม่น่าเกิน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ นะคะก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็น่าจะได้ดีดตัวกลับขึ้นทดสอบ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุดอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าหากผิดทางหรือว่ามีการลงแรงเกินกว่า หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ เนี่ยให้ถือเป็นจุดถอยแล้วก็รอดูสัญญาณที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ Stock View ตัวแรกนะคะเป็นตัวการบินไทยนะคะตัวนี้เราแนะนำ short sell นะคะเพราะว่าราคาเมื่อวานนี้ปิดต่ำกว่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ที่ สิบแปดบาทเจ็ดสิบ นะคะแล้วก็เครื่องมือทางเทคนิคเนี่ยเริ่มชะลอตัวนะคะมีการปรับค่าลงนะคะแท่งเทียนก็เป็น bearish engulfing นะคะแนวโน้มอ่อนตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากวันนี้เนี่ยราคาเปิดยังไม่สามารถฟื้นตัวทะลุ สิบแปดจุดเจ็ด ขึ้นไปได้นะคะแนะนำ short sell ที่ราคา เอ ที โอ แล้วก็รับที่ สิบเจ็ด สิบเจ็ดสี่สิบ นะคะ cut loss ที่ สิบเก้า บาท ถัดมาเป็น บี อี ซี แอล นะคะตัวนี้ราคาอ่อนตัวลงในช่วงท้ายตลาดเมื่อวานนะคะก็น่าจะถือว่าเป็นจุดอ่อนตัวเพื่อให้มีโอกาสซื้อนะคะเพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเพิ่งจะให้สัญญาณซื้อนะคะขณะที่ Modified Stochastic เนี่ยก็เพิ่งจะวกตัวขึ้นมาจากเขต Oversold นะคะแนวรับก็จะอยู่ประมาณ สามสิบสี่ห้าสิบ นะคะแนวต้าน สามสิบหก กับ สามสิบเจ็ด บาทแล้วก็ cut loss ที่ สามสิบสี่ ตัวสุดท้ายเป็นตัว ซี เอ็น ที นะคะก็จะเห็นว่าปิดที่แนวต้าน เจ็ด บาทนะคะซึ่งคราวนี้เนี่ยเรามองว่าน่าจะมีโอกาสทะลุผ่านไปได้นะคะการย่อตัวลงเล็กน้อยถือว่าน่าจะเป็นจุดให้เข้ารับนะคะเพราะว่าสัญญาณซื้อเนี่ยค่อนข้างชัดเจนจากเครื่องมือนะคะ เอ็ม เอ ซี ดี ก็แตะ zero line ได้แล้วนะคะแล้วก็ volume ที่ค่อยๆก่อตัวมาตลอดตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะคะรับจะอยู่ที่ หกบาทเจ็ดสิบ ต้านแรก เจ็ดบาทห้าสิบ แล้วก็ถัดไป แปด บาท cut loss ที่ หกบาทหกสิบ ค่ะปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ